เรื่อง
ใครวะ
เพื่อนชนแล้วนะมันชนแล้วนะมันชนแล้วนะ
มันชนมันชนมันชน
เฮ้ยตั้งใจเล่นนะดีๆนะไฟท้ายนะ
เฮ้ยตามตามไปตอนนะตามไปตามอย่าลืมนะ
เฮ้ยไอ้โซนโซนป้ายเขียวไว้โซนป้ายเขียวไว้
พี่ไก่อยู่ไหน
จีอยู่ข้างหลัง
อยู่บนเขาข้างหาร
รอดรอด
มันยิงหน้าอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครขาวเทียวเทียวเทียวใครขาวเทียวเทียวซ้าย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 
เฮ้ยมันมี
พี่
เขียวหนึ่งนะเราอยู่ไปเขียวหนึ่งนะ
พี่ไก่
ไปเขียวหนึ่งไปเขียว
ลงลงลงปะลงปะลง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 
ต้องเรื่องต้องเรื่องไฟฟ้าต้องเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหน้าส้มเทียวเทียวเทียวกูหน้าส้ม
เฮ้ยไอ้ถอยถอยถอย
เดี๋ยวกูหน้าส้ม
หน้าส้มหน้าส้มเหมือนเฮ้ยเพื่อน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 
เฮ้ยใครขาวมาตกแล้วอันนี้ของของ
เพื่อนยิงเราทีเนี่ยไอ้ฟ้าลงเลยฟ้าฟ้าได้ยิงไฟก่อนยิงไฟก่อนยิงไฟก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปข้างหลัง
ไฟก่อนยิงไฟก่อนยิงไฟก่อนยิงไฟก่อน
มาแล้วสะพาน
ยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวยิงไฟก่อนยิงไฟก่อน
มันวาง อี เอ็ม พี นะตรงนั้น
สวยจุ๊บต้องขับเรา
ผมผมผมที่แรก
เฮ้ยซ้ายมันตกแล้วนะ
กูฝั่งขวา
ได้ตอบเปลี่ยนปืนเลยเฮ้ยดันเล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 ยมากูดันเลยดันเลย
ได้
ดันเลยดันเลยดันเลยยิงยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟ
ไปลุมยิงกลางไฟไปลุมยิงกลางไฟไปลุมยิงกลางไฟ
ไปยิงตัวที่จะซ้ำให้เพื่อนหน่อย
เดียวยิงไฟ
ไอ้เหี้ยไม่ตกไม่ตกไม่ตก
ไปดึงศพตรงไอ้ฟอยมาดิดึงศพตรงไอ้ฟอยมาดิ
ยิงไฟอย่างเดียวจับปืนเดียวยิงไฟหน่อยยิงไฟหน่อยยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียว
ผมนะ
ปืนวงนอกจับไฟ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 ไม่เอาวงนอกไม่เอาวงนอก
ระวัง อี พี นะพี่เจ
ไม่
ไฟ
ว
งนอกวงนอกแก้หน่อยวงนอกแก้หน่อย
ยิงไฟก่อนยิงไฟก่อนอย่าเพิ่งเล่นวงนอกยิงไฟก่อนยิงไฟก่อน
ไอ้ตัวข้างหน้าลุกนะตัวหน้าลุกตัวหน้าลุกตัวหน้าลุก
ยิงไฟยิงไฟยิงไฟเพื่อนโดนซ้ำดิได้ได้เปลี่ยนปืนเลยได้ได้เดี๋ยวเปลี่ยนปืนดันเลย
รถไฟดันรถไฟ
ยิงขวาให้หน่อยเห็นไหมระวังใครอ่ะใส่หมวกซานต้า
ยิงหน่อยยิงหน่อย
เคนขึ้นมาขึ้นมาเคน
มีมุมยิงนะมีมุม
ไอพี่หมดยิงเลยพี่หมด
มันคุมล่างคุกล่างคุกนะ
ปืนดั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 น
ตามกูอยู่รับกู
เดี๋ยวเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเพื่อนหน่อย
พี่พี่ไก่พี่ไก่ขึ้นขึ้นมาเขากลางหัน
มันเยอะนะคุกมันเยอะ
ไอ้ไอ้ไอ้
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วตรงไหน
หลังหลังไฟแก้หน่อย
ซ้ายซ้ายระวังซ้ายซ้ายซ้าย
ไฟเขียวลงเยอะแก้หน่อยแก้หน่อยลงซ้ำอยู่
ไปตัวขวาตัวขวาตัวขวาไอ้เพื่อนโดนซ้ำ
มันมาเอากูโคตรเยอะเลยนะ
ตัวหลังมันหน่อย
ยิงให้ก่อนยิงให้ก่อนยิงให้ก่อนไอ้
เค้กเค้กอันนี้มานะเค้ก
มามาตัดตรงกลางไว้มาตัดตรงกลางไว้
ยิงหน่อยยิงหน่อย
แล้วขวาสี่ตัว
ตรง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 
ดูขวาหน่อยนะดูขวาหน่อยนะ
ปืนดันดันถือศพเล่นเลย
ไปเล่นไปเล่น
ไปไป
ตกนะขอ
ดันเลยดันเลยไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยเล่นไปเลยถือศพเล่นเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ลุกเลยว่ะ
ดันเลย
ขวาหน่อยเลโบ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 มาช่วยผมหน่อยข้างหลังเลโบอ่ะเลโบเรา
ไปไปไป
ไปไปไปช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
ฝั่งฝั่งไฟเขียวไฟเขียวแก้หน่อยแก้หน่อย
ไฟไฟเขียวมีสองคันนะสองคนอ่ะ
แก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย
ไอ้ปืนแต่กูตกหลังบ้านมา
ไอ้โดโดดันไปได้ป่ะโด
ฮัลโหลปืนไฟเขียวแก้หน่อยเพื่อน
แก้เพื่อนแก้เพื่อนแก้เพื่อน
ช่วยช่วย
ยิงอยู่ยิงอยู่
ขวาเนิน
เดินเลยถือศพเล่นเลยถือศพเล่นเลยถือศพเล่น
เล่นเลยเค้ก
ปืนเดินขวาอยู่กูก็ปืนเดินขวาอยู่
ไม่ต้องห่วงเค้กเค้กทีพีป่ะ
ยิงกลางไว้ยิงกลางไว้ยิงกลางไว้ผมจะโดนฟังไอ้ไอ้ผมจะไอ้ผมจะโดนฟังฝั่งเขานะ
ปืนเล่นเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนยิงอีก
บ่นคุยอะไรวะเหี้ยโดนเรียนในกระตีนแบควาย
ซ้ายหลังซ้ายหลังยิงเบรกหมดแล้วข้างหลัง
ถือศพเป็นปืนดันเลยถือศพเป็นปืนดัน
เลยเลยแล้วแบบเบอร์แล้วแบบเบอร์แล้วแบบเบอร์แล้ว
พี่พี่ต่อใจเย็นพี่ต่อปืนหลังขวา
มัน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 ต้องเค้กเค้ก
ล่วงล่วงไปหลังบ้านมัน
มันต้องเค้ก
ผมผมอยู่หลังบ้านมัน
ต่อปืนต่อปืนยิงสอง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 
ไปดูดูดูทางขวาหน่อยไฟเขียวอ่ะ
หลังบ้านเราก็มีหลังบ้านเราก็มี
ล้มล้ม
หลังขวาล้ม
ไม่ไม่ยังไม่ตายยังไม่ตาย
หลังบ้านมัน
ไปเขียวแก้หน่อยไปเขียวแก้หน่อย
ไปเขียว
ได้ชนะนะ
<laughs>
ถือปืนหน่อยถือ
เฮ้ยอย่าโดนยิงแล้วส่งหลังบ้านส่งหลังบ้านส่งเพื่อนเดินออก
ไม่ไม่พี่โดนมันอยู่พี่เค้กเค้กพี่โดนมันอยู่
ไอ้ไอ้นี่ชุบนะไอ้นี่ชุบเพื่อนนะฮัลโหลส่งไปเองไปชุบเพื่อน
มาเชียร์มาชุบเพื่อนมันเลยช่วยเค้กหน่อยแรงเด็กเค้กตาย
ซ้ำแก้หน่อยก็บอก
ถือปืนนี่ถือปืนนี่
มันตายแล้วมันตายแล้วพี่
สวยเค้กสวยมากน้องสวยมากสวยมากครับ
มันโดดข้ามมาไหนวะไอ้เหี้ย
ใครใคร
หน้าคุกหน้าคุกมาด้านซ้ายหน่อยเพื่อนไปด้านซ้ายหน่อยกลับมาด้านซ้ายหน่อย
คุกหน้าคุก
เค้กเค้กเค้กไม่ได้เค้กไม่ได้นะ
ขึ้นรถหน่อยขึ้นรถหน่อยพี่ตอนไล่เลยพี่ตอนไล่เลยพี่ตอนไล่
พี่เค้กโดน
ขึ้นรถหน่อยขึ้นรถหน่อยใครไม่ว่าขึ้นรถหน่อย
มาช่วยนะ
บนขวาบนขวา
มาส่งขึ้นรถได้มาส่งขึ้นรถได้
ขึ้นเลยหารถหารถขึ้น
เดี๋ยวไปวันนี้ส่งขึ้นรถได้
เฮ้ยหน้าคุกมันเต็มเลยนะหน้าคุกมันเต็มเลยนะ
ฟังใจเย็นหน้าคุกมันไม่มีอะไรแล้ว
พี่พี่เนินเนินซ้ายฮัลโหลเนินเนินซ้ายเนินซ้าย
เฮ้ยเงียบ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 
เค้กเค้กมันตกเค้กข้างล่างชนไปแล้วเอามาดิเค้ก
โอเคพี่โอเคผมเปลี่ยนแล้วผม
หน้าคุกอยู่กูจะไปช่วยกูจะไปหน้าคุก
หน้าคุกมาเคลียร์
เฮ้ยกูโดนนะกูโดนนะกูโดนนะ
เฮ้ยหลังไฟมาหลังไฟมาหลังไฟมาหน่อยเดินมาหลังไฟมาหน่อยเดินมาหลังไฟมาหน่อย
หลังไฟมาหน่อยเร็วๆมันจะชุบมันจะ
หลังไฟมัน
กูยิงไม่ลงวะ
เดินมาหลังไฟมันเดินมาหลังไฟมันหน่อย
มันซ้ำพี่บัส
ล่วง
ยาวเดี๋ยวได้ปืนให้ยาว
เฮ้ยมามาหลังไอ้ใครอยู่ปืนบนรถมาหลังไฟหน่อยอย่าหูดับอย่าหูดับมาหลังไฟหน่อย
มา
เห็นป่ะหน้าคุกหน้าคุกสี่ห้าคนเลย
เฮ้ยอย่าหูดับมาหลังไฟหน่อยเห็นเปล่าใครตัวปืนตัวปืนหลังไฟมาหน่อย
ยิงมันยิงมันอย่า
ยิงมันก่อนยิงมันก่อน
ยิงมันอย่าไปยิงมันอย่าไปยิงมันอย่าไป
อย่าให้มาไป
ยิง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 มัน
หลังยิงอยู่
หน้าคุกหน้าคุกเอาได้หน้าคุกเอาได้เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ให้หมดเลี้ยงกูให้หมดเลย
ก็บอกว่าใครมีปืนหลังไฟมาหน่อยรถอ่ะอ้อมมาหน่อยฮัลโหลเพื่อน
แต่ละเพื่อน
โอ้ย
ส้มมาที่ซอกไป
เดี๋ยวซ้ำให้พี่เดี๋ยวซ้ำให้
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูเล่นเองไม่ต้องไม่ต้องมาเพิ่มแล้วเดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูเล่นให้
ซีนถือศพซีนซีนถือศพข้างหลังซีน
ดีดีดีไอ้ขึ้นรถเลยหน้าคุกขึ้นรถเลยอย่าตกรถนะอย่าตกรถนะหาขึ้นรถออกเลย
ยิงฟอยิง
รถออกเหรอเยี่ยไม่มีใครจับปืนเลยเหรอเยี่ย
ขนาดนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครตามจับใครตามจับตามศพไปรวมกันไป
ปะกลับไปขึ้นหน้าคุกกลับไปขึ้นหน้า
ไปซ้อมกัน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 ไป
มารวมตรงปากสะพานหลุยมารวม
ทิ้งศพดิทิ้งศพดิเอาศพไปด้วยดิเอาศพไป
เค้ก
อ๋อโอเคพี่ขอโทษ
ศพตรงนี้
เออไปไป
จะจะรวมตรงไหนศพอ่ะ
เฮ้ยเจอมีผู้หญิงด้วยเหรอวะคนดู
เออรวมหน้าคุกเลยมารวมมารวมรถไฟฟ้าอะรถสีเขียวไปรวมรถสีเขียว
เดี๋ยวซ่อมรถก่อนดิเค้กมาซ่อมรถดิ
ไปรวมรถสีเขียวแล้ว
กูหลุดอีกแล้ว
อีพีหายแล้วมามามาอีพีหายแล้วเพื่อนมา
อิมพีหายแล้วเพื่อน
หลุดนะเมื่อกี้
พาพาเพื่อนพาเลยได้ไหม
วอหายสี่เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อกี้พวกมันห้าหกคันมันลุมผมอะตัวปืนบนรถอะเอาไม่ลง
มันดึง
บ้าบ้าไปครับพี่ตอนบ้าไปครับ
แล้วกูซักศพไหม
หาได้ไม่ได้นี่ด้วย
มีกายมี
ยีดยีดยีด
เหินเหิน
เฮ้ยอยู่ไหนพี่บัว
อยู่กลางไฟเลยกลางไฟ
เดี๋ยวอุ้มเนี่ยรู้จักว่าไม่รู้
เสียงไอ้เหี้ยเฉินอยู่ไหนวะเสียงไอ้เหี้ยเฉินอยู่ไหนวะไอ้สัตว์เสียงไอ้เหี้ยเฉินอยู่ไหนวะไอ้สัตว์เฉินอยู่ไหนวะเสียงไอ้เหี้ยเฉินอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพารถกูแล้วก็ไป
โอ้โห
กูขี้เกียจอุ้มแล้วกู
เออเออเอาเอารถกูเลยไหมเอารถกูเลยไหมอ่ะ
ไม่ไม่คือรถนี้คือรถนี้
นี่
นี่ไงก็รถคันนี้ไงเนี่ย
ไม่คันคันพี่กี้โหดกว่านะ
เฮ้ยใครไม่มีศพ
เออคันนี้แหละเบเวอรี่
ซาแมงซาแมง
รถ
เฮ้ยเอ็ม
ที่เหรอไม่สำคัญพี่กี้โหดมาก
ไม่รู้ว่าหลุด
ไม่เป็นไรคันนี้แหละ
เนี่ยเอาเลยเพื่อนโอ้โห
สามห้าหลุดสามห้า
ขอดิขอดิขอดิ
ไหนเอาสามห้ามานี้เอาสามห้า
บอกห้ามพาวด้วยนะบอกห้ามพาวบอกห้ามพาว
ใช่เหรอสามสามสามไอ้ฟ้า
เฮ้ยเอ็มเอ็มเอ็มสามสีขาวหลุด
อุ้ยอุ้ยไอเดียว เอ็มสามเอ็มสามว่าไง
นี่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 
ว่าไงว่าไง
ฮัลโหลใครเอา เอ็ม สามบ้างเนี่ยสีขาวเนี่ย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 มาเอาดิเนี่ยวางไว้
ไอแม็ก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 
ตรงน้ำต้องปล่อยไหมตรงตรงรางรถไฟอ่ะบ้าสีขาว
เป็นท่าว่ายน้ำ
ไม่ไม่เป็นไรมาเอาศพไปนะเอาศพไปนะ
วันเดือนที่หายเนี่ย
เออโคตรดังเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เดือนกลัวอย่าบัว
เอาสามห้าเราก็หลุดเอาไปดิเอาไปดิคันเนี้ย
คันเดิมเหรอวะ
พี่ไอ้ไอ้รถเหี้ย
แม็กเป็นไงบ้างวะ
เพื่อนบอกว่ามี
อะไรนะ
เล่นชิวไหม
ไปรอโรงพยาบาลเลยนะ
เนี่ยอยู่ตรงกลางเลยพี่อยู่ตรงกลางเลยผม
กลางเอาอีกคนนึงดิคน
มันแต่มัน
มามาขอซำนึง
ฉางไหนฉางมามากลางไฟกลับมาไฟกลับมาไฟ
ไปดูใช่คันนั้นหรือเปล่าใช่คันใช่คันที่พี่ขับปะวะ
พี่ตู้หลุด
อยู่เนี่ย
พี่ไม่ได้
แลมโบใครเนี่ยกู
ไอแม็กมึงมึงโดนพี่ต๊อดเจ็ดหนึ่ง
ไทยแลมโบมัน
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่ง
อ๋อสี่หนึ่ง
ใครไม่รู้หรอกรถกูแล้วกัน
แก๊งมึงเอาพี่ตอนไปลงกันนะเมื่อกี้เขาพูดอยู่สี่หนึ่ง
อุ้มเหมือนกันนะพี่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนไปตาม
มามาซ้ายโหล
เสียงโคตรดังเลยไวเทียวปรับเหลือสิบแล้วนะ
ไม่กูกูเหลือศูนย์แล้วไม่ฟังแล้ว
พี่กดมันอยู่
ไอ้นี่ตรงกลาง
เออได้ยินอยู่ไอ้
เฮ้ย
มันสมาหลุย
ฟังก่อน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 ไม่ไม่
พี่โตโต้
ไม่ไม่ไม่มึง
ไอ้สมาหลุยสมาหลุยสมาแม็กสมาหลุย
ไอ้ กันให้เรียบร้อยก่อน
พันหลุย
เมื่อกี้มันพูดอยู่
สะพานหลุย
กูยังติดอยู่ล่างคุกเพื่อน
ทำไมรถมันหลุดอ่ะ
เออทะเลทรายตรงไหนอ่ะพูดต่อพูดต่อหน่อย
กูเล่นไม่ค่อยลื่นเลยวันแหละเล่นของแปลก
ไอพี่บัสห่อกี่โมงพี่บัสบอกเวลาหน่อย
ไม่
เดี๋ยวมันบอกมันอยู่นี่นี่
จะพร้อมยังอ่ะพร้อมยังอ่ะวัยรุ่น
ด้านหลังด้านหลัง
มีใคร
เดี๋ยวส่งไปวะ
ไหมช่วยตอบหน่อย
เออเนี่ย
รีบรีบมารีบได้ปะ
ที่ที่พาวมึงฆ่ากี่คน
แล้วที่พาวเคลียร์แล้ว
ผมหลุดได้ไงวะเนี่ย
สองคน
ไม่สองคนอีกคนนึงกูทำ
กูไม่ได้เปิดเสียงวอนะนัว
เออ
ไม่มาโรงพยาบาลต้องให้คนมาดัก
ไม่ต้องเล่นยาวอ่ะหรืออะไรหรือเขาไม่ดึงมาช่วย
เออชวนมาช่วยเพิ่งตื่นมันชวนมาช่วยเล่นเนี่ย
เพราะอะไร
ฮัลโหลตรงอันเนี้ยส้มมันส้มหนึ่งเอาหน่อยตรงเท้าเนี่ย
ไม่รู้ ด้วยไอ้ เสียไม่ได้ด้วยโด
ผมมานี่นี่
ทำไมวอลเหลือเท่านี้
แม่งซ้ำกูทีเดียวไอ้ฟอส
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนแค้นหรือเปล่า
แม่งด่ากูเลยไอ้ฟอสเหมือนจังไรเลย
เรื่อยเลยคืออะไรอ่ะ
กูหลองฟ้าแล้วเจอกัน
อย่าไปอะไรเยอะ เมื่อกี้กูโดนไอ้ไอ้โนเนมพี่อะไรของมึงอ่ะกูโดนอ่ะเสือ
มึงอย่าเพิ่งห่อ
ท่านกูโนเนมแล้วอ่ะ
กูยังไม่ได้สั่งให้ห่อนะ
กูโดนแก๊งมึงด่าด้วย
อืมมันเอาพังเลย ไอ้เหี้ยโนเนมเหี้ยอะไรมึงมันพูดอย่างเงี้ย
ไอ้ไม่รู้จักรถด่าหมดเลย
ไปแล้วผมห่อไปแล้วห่อเขาขับไปก่อน
ไอ้นี่ไอ้นี่
เฮ้ยเขาห่อกันแล้วเปล่าวะไอ้เหี้ย
อย่ามาอยู่ตรงนั้น
กีฬาเซอร์อยู่ไหน
เฮ้ยฟังสิฟังบอกว่าไม่ต้องกระเติร์กดิห่อ
อันนี้มันโชว์แบบนี้
ก่อนเลยอย่ามาลงกับ
แต่เสียงมันดู
ไอเทียวห่อเลยเทียวห่อเลยปะ
มารอ
รถพี่พี่เค้กรถ
เอ้ยคอมโบอันนี้ห่อเลยปะ
เฮ้ย
กูห่อแล้วช่างแม่มา
มึงได้ยินไหมเนี่ย
เทียวอย่าเพิ่งห่อเทียวเทียวแคน
กลับมาตรงที่
ไอ้เหี้ยแคน
กลับมาตรงที่ไฟ
แคนไม่ทันที่ห่อแล้วห่อแล้วห่อเลย
เพื่อนก่อน
เขาบอกพี่ตอนบอกอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้ได้เทียว
ใจเย็นใคร
กูถามว่าห่อห่อเลยไหมคอมโบพี่ตอนบอกกูบอกอย่าเพิ่งห่อ
กูตอนนั้นกูอยู่กูอยู่ข้างมึงนะเว้ย
ทำไม
กูโยนห่อไปตั้งกี่ศพแล้วด่าไม่หมดเนี่ยกูด่าคนในแก๊งมึง
ไอ้เหี้ยเทียวเอาไงเนี่ยไอ้เหี้ยโดนบ่นนะ
สี่ศพแล้วเออเงียบไว้เงียบไว้
ก็ปล่อยดิปล่อยเลย
กูกูไหวกูไหวศพแก๊งมึงประมาณสี่ศพแล้วอ่ะถามไม่หมดดิ
รออะไรอ่ะไหวไหวแก้มโมเยลอ่ะ
งั้นพี่ก็ปล่อยผมเลยกระโดดลงไป